แต่ว่าเป็นยาในทางธรรมะท่านตรัสไว้เป็นหลักปฏิบัติถ้าใครอยากจะอายุยืนยืนไม่อยากตายแล้วก็ปฏิบัติตามนี้อายุยืนทุกคนนี่เป็นวิธีปฏิบัติของพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ แล้วก็อยู่ในพระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตพระสูตรนี้ชื่อว่าอนายุสสูตรถ้าใครสนใจอยากจะค้นคว้าก็ไปเปิดอ่านดูได้ในอนายุสสูตรพระพุทธองค์ได้ตรัสแก่พระสงฆ์ไว้ตอนหนึ่งท่านตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมะห้าประการนี้เป็นเหตุให้อายุยืนห้าประการนั้นเป็นไฉนดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลย่อมเป็นผู้ทำความสบายแก่ตนหนึ่งรู้จักประมาณในสิ่งที่สบายหนึ่งบริโภคในสิ่งที่ย่อยง่ายหนึ่งเป็นผู้มีศีลหนึ่งเป็นผู้มีกัลยาณมิตรหนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมห้าประการนี้แลเป็นเหตุให้อายุยืนมีใครบ้างเราไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเราก็ต้องเชื่อ ทีนี้เมื่อเชื่อแล้วเนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ยจะปฏิบัติยังไงเพราะในห้าประการนี้ไม่เกี่ยวกับยาเลย เรายังมียาอายุวัฒนะยังมียาสมุนไพรยาชะลอความแก่บ้างยาอายุวัฒนะบ้างในปัจจุบันเนี่ยแต่ยาของพระพุทธเจ้าที่เป็นธรรมโอสถนี่เป็นสิ่งสำคัญมากถ้าใครอยากจะอายุยืนก็ลองนำไปปฏิบัติดูประการแรกเนี่ยท่านตรัสไว้ว่า บุคคลย่อมเป็นผู้ทำตนให้สบาย หรือทำความสบายให้แก่ตนการทำความสบายให้แก่ตนเนี่ยทำยังไง เพราะพอพูดถึงความสบายแล้วเนี่ยเราตีความกันไปต่างๆนานาว่าความสบายเนี่ยมันต้องอย่างนั้นความสบายมันต้องอย่างนี้อย่างคนที่เกิดมาแล้วทำแต่งานตลอดเวลาก็มักจะพูดว่า เมื่อไรหยุดทำงานสักทีแล้วก็คงสบายแน่ บางคนเกิดมาลำบากก็บอกโอ้ยถ้าหากว่าเรามั่งมีนี่เราจะไม่ทำอะไรเลยจะนั่งกินนอนกินเรามีเงินสัก10 ล้านหรือ100 ล้านเนี่ยเราจะไม่ทำอะไรละจะนั่งกินนอนกินก็รู้สึกจะสำเร็จประโยชน์ไปหลายท่านเพราะประเภทนั่งกินนี่ก็นั่งกินกันจริงๆนั่งกินตลอดชีวิตเลยนอนกินก็นอนกินจริงๆชนิดนอนกินกันบนเตียงเพราะเป็นอัมพาต นี่สบายมาก ไม่ต้องทำอะไรเลยมีแต่คนป้อนอาหารให้ เนี่ยคือคนที่เราเข้าใจว่าเป็นคนสบายคือคนนั่งกินนอนกินอาตมาเคยถามโยมที่ไปเยี่ยมคนไข้บอกเอาไหมเนี่ยนั่งกินนอนกินแบบนี้ทุกคนก็สั่นศีรษะบอกไม่เอาอะนั่งกินนอนกินแบบนี้สู้ลำบากดีกว่า เพราะว่าเป็นอัมพาตอยู่บนเตียงนอนนี่ให้เขาหยอดข้าวหยอดน้ำนี่เห็นจะไม่ไหวก็บอกเนี่ยคือความสบายของคนล่ะ จะเลือกเอาแบบไหนนั้นเราจะเข้าใจว่า ความสบายเนี่ยคือการไม่ทำอะไรคือการไม่ทำงาน เราอย่าไปเข้าใจอย่างนั้น การทำตนให้เป็นคนสบาย หรือทำความสบายให้แก่ตนเนี่ยมันมีวิธีทำตั้งหลายอย่างเพราะตัวเราจะสบายเนี่ยเราต้องคิดด้วยว่า ทำอย่างไรมันจึงจะสบายนอนน่ะสบายไหมไม่สบายนอนไปนานๆมันก็เมื่อยนั่งละสบายไหมนั่งนานๆก็ไม่สบายอีกมันเมื่อยนะเดี๋ยวเส้นสายมันก็ตึงเมื่อยขบไปทั้งร่างกาย จะทำยังไงล่ะถึงตัวเองถึงจะสบาย และการทำความสบายให้แก่ตนนี่ตามหลักปฏิบัตินี่ถ้าได้ถือนโยบาย4อเดี๋ยวนี้เขานิยมเอาอักษรมาเป็นนโยบายกันนี่ เดี๋ยวก็4กเดี๋ยวก็4มอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าในที่นี้ก็คือเอา4ออในที่นี้คือออ่างอที่หนึ่งก็คืออออกกำลัง คนเรานี่ถ้าร่างกายจะสบายท่านบอกว่าต้องออกกำลังการออกกำลังนี่ก็จะทำยังไงอาตมาไปเมืองจีนนี่เช้าๆเห็นคนเข้ามาลำมวยจีนอาซิมอาแปะก็มายืนลำมวยแม้แต่บ้านเรานี่เช้าๆก็เห็นลำกันแถวตีนสะพานพุทธบ้างสนามหลวงบ้างสวนลุมพินีบ้างเห็นยืนลำมวยจีนกันอยู่บางคนก็วิ่งเช้าขึ้นก็ออกวิ่งบริหารร่างกายก็รู้สึกเลื่อมใสเห็นเขาวิ่งก็รู้สึกมันในใจแต่เราวิ่งด้วยไม่ได้เราวิ่งดีๆแน่คือได้ออกกำลังการทำตัวเองให้สบายเนี่ยก็คือการทำร่างกายให้สดชื่นการทำร่างกายให้ร่าเริงให้แข็งแรงนั่นก็คือการออกกำลังวิธีออกกำลังของคนเราเนี่ยมีอยู่หลายวิธีนอกจากดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี่บางคนก็ใช้วิธีทำประโยชน์ไปด้วยเช้าขึ้นมาถือจอบฟันดินบ้างถางหญ้าบ้างแล้วแต่ว่าเราจะมีงานมีการอะไรหรือถูบ้านถูช่องกวาดบ้านกวาดช่องอะไรเนี่ยคือไม่อยู่เฉยๆถ้าอยู่ในบ้านเราก็หางานในบ้านทำไม่มีงานก็หางานทำ ไม่มีอะไรจะทำก็เลื่อยที่มันดีๆแล้วนะออกมาทำใหม่ก็ได้ หรือออกมาแล้วก็ถูเช็ดแล้วก็เอาเข้าไปไว้ตามเดิมใหม่ก็ได้ งานมันมีให้ทำทั้งวันแต่ขอให้ทำงาน นี่ข้อแรก นโยบาย4อนี่เป็นนโยบายของแพทย์ท่านหนึ่งในปัจจุบันเนี่ยท่านแนะไว้ ท่านบอกว่าหนึ่งต้องออกกำลังถ้าไม่ทำอย่างนี้เราก็ต้องเล่นโยคะหรือว่าบริหารร่างกายอย่างใดอย่างหนึ่งไปเท่าที่เราสามารถจะทำได้เป็นการออกกำลังไปในตัวด้วย คือสุขภาพจะได้แข็งแรง ข้อที่สองก็คืออาหารต้องบริโภคอาหารที่เป็นประโยชน์คือกลุ่มอาหารที่เป็นประโยชน์เนี่ยเราต้องรู้จักบริโภคอาหารที่เป็นประโยชน์ แล้วก็พยายามเลือกอาหารที่ไม่มีโทษอาหารที่ไม่มีโทษนั้นก็คืออาหารที่ไม่มียาพิษเจือปน ซึ่งก็ไม่มีวิธีไหนดีเท่ากับเราเนี่ย ต้องเป็นผู้ทำอาหารเองคนที่กินอาหารนอกบ้านนี่อายุสั้นทุกคนท่านทั้งหลายลองสังเกตดูได้เลยคนที่ไม่ค่อยได้ไม่มีครัวอยู่ในบ้านเนี่ยเช่นพอเย็นลงก็มักจะไปทานอาหารร้านนั้นร้านนี้ ใครก็บอกว่าอาหารร้านไหนอร่อยก็ไปอาหารร้านนั้น บางคนอยากจะทานลูกชิ้นก็ต้องเลือกลูกชิ้นที่มันกรอบที่มัน เด้งได้อะไรทำนองเนี่ยเหมือนลูกฟุตบอลอย่างเงี้ยว่าลูกชิ้นเจ้านี้ดีแต่ว่าไม่ได้ศึกษาไปว่าไอ้ในลูกชิ้นนั้นเขาใส่อะไรมันถึงเด้งขึ้นมาได้ไม่ได้ศึกษา ว่าสิ่งนั้นมันมีพิษมีภัยหรือไม่ บางคนอยากจะ ทานยอดผักอ่อนๆใบเขียวๆแต่หารู้ไหมว่าเขาฉีดยาอะไรมาบ้างหรือเปล่ามันมียาพิษเจือปนอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วผลสุดท้ายก็ หัวใจวายบางทีใส่ผงชูรสมากไปอะไรไปก็ไม่รู้เรื่องอะเพราะว่าเราไปทานอาหารตามร้านเนี่ยเขาปรุงให้ถูกรสให้รสมันอร่อยเป็นใช้ได้ แต่ว่ามันจะเกิดโทษยังไงเนี่ยเขาไม่ได้คำนึงถึงแต่เพียงว่าให้ลูกค้าเนี่ยมีรสอร่อยก็แล้วกัน ไอการทำอาหารให้มีรสอร่อยนี้ไม่ใช่ง่ายนะ สมัยโบราณนี่ก็ต้องมีเทคนิคหลายอย่างและถ้าจะเป็นไปตามธรรมชาติเนี่ยให้มันอร่อยจริงๆตามธรรมชาติเนี่ยเขาต้องมีวิธีปรุงอาหาร ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆหรอกอาตมาก็เคยเป็นพ่อครัวมาสมัยเด็กๆก็รู้ว่าวิธีทำอาหารให้อร่อยตามธรรมชาติเนี่ยโดยไม่ต้องพึ่งผงชูรสเนี่ย มันทำไม่ใช่ง่ายๆนะต้องมีเทคนิคมีวิธีการหลายอย่าง จึงจะไม่เกิดโทษแต่เดี๋ยวนี้ทำกันง่ายเหลือเกินและอันเนี้ยที่ทำให้เราอายุสั้นเพราะว่าไปทานในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นั้นเรื่องอาหารนี่เป็นเรื่องสำคัญหมอก็บอกว่าการบริโภคอาหารเนี่ยต้องพยายามเลือกบริโภคอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายที่สะอาดและก็ไม่มีพิษไม่มีอะไรดีเท่ากับเราปรุงด้วยตัวเราเอง แม้แต่ผักก็เหมือนกัน ไม่มีผักอะไรเลยที่จะปลอดภัยเท่ากับผักกระถินยอดกระถินนี่ปลอดภัยที่สุดหรือมันยอดผักกระเฉดนี่ผักบุ้งก็ยังชั่วหน่อยหรือมิฉะนั้นก็พวกผักฝักที่เราปลูกเองตามรั้วบ้านเช่นยอดตำลึงอย่างเงี้ยไม่ต้องฉีดยาหรอก ปลอดภัยแน่ยอดตำลึงที่ปลูกตามรั้วบ้านที่มันขึ้นเองตามรั้วบ้านแล้วก็เป็นผักที่มีประโยชน์ด้วยต้องทำเอง ถ้าไม่ปลูกเองทำเองแล้วก็อันตรายมากบางคนนี่ไม่ยอมซื้อผักรับประทานนอกจากทำสวนครัวเองเพราะไม่กล้าซื้อผักไม่รู้ว่าผักนั้นจะฉีดยามากี่วันแล้วก็ไม่รู้ผลไม้ก็เหมือนกันเราก็ไม่รู้ว่าผลไม้อันไหนสะอาดไม่สะอาดต้องระวัง นั้นเรื่องอาหารที่สองนี่เป็นเรื่องสำคัญมากอที่สามก็คือออากาศ อากาศนี่ก็หมายถึงอากาศที่บริสุทธิ์เราต้องอยู่ที่อากาศที่บริสุทธิ์อากาศที่ไม่บริสุทธิ์นี่ก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงไว้เพราะว่า อากาศนั้นเป็นปัจจัยสำคัญ เป็นสมุฏฐานส่วนหนึ่งที่จะให้ชีวิตเนี่ยดำรงอยู่ที่เรียกว่าอุตุสมุฏฐาน นะอที่สี่ก็คือออารมณ์คือคนจะอายุยืนนี่ต้องเป็นคนที่มีอารมณ์ดีอารมณ์ดีในที่นี้หมายถึงว่าเราจะต้องรับอารมณ์ที่ดีๆเท่านั้นอารมณ์ที่ไม่ดีเราอย่าเอามาใส่ใจต้องทำอารมณ์ที่สบายไว้ในใจตลอดเวลา อารมณ์เศร้า อารมณ์โกรธอารมณ์เกลียด แม้แต่อารมณ์รัก ท่านก็บอกว่าอย่าให้เพราะถ้ามีมากแล้วอายุสั้นอารมณ์นี่มันเกิดขึ้นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ต้องระวังครั้งหนึ่งเทวดามา เปรยๆในสำนักของพระพุทธเจ้าซึ่งก็เป็นความคิดเห็นของเทวดาเทวดาก็ปรารภขึ้นต่อหน้าพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าตอนดึกวันหนึ่งคือพูดขึ้นว่า บุคคล พึงระงับใจคือระงับจิตจากอารมณ์เมื่อระงับจิตจากอารมณ์ได้เขาย่อมระงับทุกข์ได้ เพราะเทวดาเข้าใจว่าอารมณ์ทำให้เกิดทุกข์นั้นคนถ้าระงับจิตไม่ให้รับอารมณ์ได้ก็ไม่มีเท่ากับดับทุกข์ได้แต่ธรรมชาติจิตเนี่ยมันต้องมีอารมณ์ พระพุทธองค์จึงตรัสตอบเทวดาว่าบุคคลไม่พึงระงับอารมณ์บุคคลพึงทำอารมณ์ที่ดีไว้ในใจหมายถึงว่าอารมณ์ใดที่เป็นอารมณ์ที่ดีนั้นพึงทำอารมณ์เช่นนั้นไว้ในใจอารมณ์ใดที่ทำให้เกิดบาปธรรม พึงระงับอารมณ์นั้นเสีย ตามหลักพระพุทธศาสนาก็สอนว่าให้ทำอารมณ์ที่ดีไว้ในใจอารมณ์ที่ไม่ดีก็ขจัดออกไปเพราะบุคคลที่รู้จักระงับอารมณ์ที่เป็นบาปได้ผู้นั้นย่อมพ้นทุกข์ได้นี่เป็นแนวทางปฏิบัติว่าชีวิตที่อยู่ประจำวันเนี่ยที่เราจะต้องรับรู้อารมณ์กันตลอดเวลานั้นเนี่ยเราควรจะทำจิตยังไงที่จะห้ามใจไม่ให้รับรู้อารมณ์ต่างๆนั้นเราห้ามไม่ได้เพราะว่าจิตต้องมีอารมณ์อย่างที่เราพูดกันตามสำนวนว่าทำจิตว่างจิตว่างมันว่างจากอารมณ์ไม่ได้หรอก เพราะโดยสภาวะธรรมมันต้องมีอารมณ์จิตจะไม่ว่างจากอารมณ์แต่ว่าวิธีการที่เราจะทำให้จิตนี้เป็นสุขนั้นก็คืออารมณ์ใดที่ทำให้จิตใจของเรา เป็นกุศล ทำให้จิตนั้นเกิดสติเกิดปัญญาเราก็ต้องทำอารมณ์เช่นนั้นไว้ในใจชีวิตถึงจะเป็นสุขแต่อารมณ์ใดที่ทำให้ใจเกิดบาปเราก็ขจัดอารมณ์เช่นนั้นออกไปเสียเพราะอารมณ์อย่างนี้ทำให้ใจของเราเศร้าหมองอารมณ์เนี่ยท่านจำแนกไว้เป็น3ประเภทนะประเภทหนึ่งเรียกว่าอิทธารมณ์ คืออารมณ์ดีประเภทที่สองอนิฏฐารมณ์คืออารมณ์ที่ไม่ดีประเภทที่สามมัชฌัตตารมณ์คืออารมณ์ที่เป็นปานกลางไม่ดีไม่ชั่วเป็นอารมณ์กลางๆอารมณ์ทั้งสามอารมณ์อย่างเนี้ยเราจะต้องเลือกอารมณ์อารมณ์ที่ดีนั้นก็คืออารมณ์ที่ทำให้ใจของเราสบายและก็ทำให้ใจของเราผ่องใสเราก็ต้องแสวงหาอารมณ์เหมือนกันดังเช่นเรามีชีวิตจำเจอยู่ที่บ้าน และก็เรื่องในบ้านนี่มันเป็นเรื่องที่มันไม่ถูกกับอารมณ์ของเราบางครั้งเกิดความหงุดหงิดในใจขึ้นมามองอะไรฟังอะไรมันขัดไปหมด เราก็เลี่ยงออกมาสิออกจากบ้านก็มาวัดก็ได้ แล้วก็หาอารมณ์ที่มันสบายๆดูอะไรไม่ได้ก็เดินดูช่อฟ้าใบระกาหางหงก็ยังดีดูโบสถ์ดูเจดีย์ดูความงามของสถาปัตยกรรมหรือดูจิตรกรรมตามฝาผนัง ดูลวดลาย